ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมนายชุติภาสวันลานะครับเป็นเจ้าของรถ fortuner เครื่อง 3,000 CC ครับ วันนี้มาติดแก๊สที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ ระยะทางก็ประมาณ200กว่าโลเศษๆนะครับครับผมได้ทราบข่าวจาก ทางเว็บนะครับผมศึกษาว่า ที่ไหนบ้างที่ไหนติดแก๊ส LPG ดีแล้วก็มีการบริการที่ดีนะครับ ผมก็ ถูกใจอยู่เว็บหนึ่ง ก็คือที่ใหญ่ยนต์เนี่ยครับเพราะว่ามีญาติเคยมาติดที่นี่ครับ แล้วก็ลองขับรถแล้วลองขับรถที่ติดตั้งก๊าซแล้ว ที่ติดดีเซลร่วมนะครับ รู้สึกว่าโอเคมันไม่ต่างจากรถที่ เป็นดีเซลปกตินะครับ แล้วญาติบอกว่าเขาไม่ได้เจาะเครื่องยนต์นะครับเวลาที่เราจะถอดออกหรือว่าไม่ชอบเราก็ถอดได้มัน ไม่ได้มีความเสียหายอะไรกับเครื่องยนต์ครับ ผมว่ามันเป็น ทางเลือกที่ดีนะครับเกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทนเนี่ย มันก็มีหลายหลายตัวที่เป็นพลังงานทดแทนนะครับผมคิดว่าถ้าเราใช้แล้วเราสามารถประหยัดได้โดยปกติเฉลี่ยแล้วรถทั่วไปก็ใช้ประมาณ5ปีถึง10ปีประมาณนี้ครับ ผมว่าถ้าติดสักประมาณทัก5ปีก็ได้กำไรซื้อรถใหม่แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ได้ทำการทดสอบรถ TOYOTA fortuner เครื่องยนต์ 3,000 CC ซึ่งเป็นรถ 4 wheel เกียร์ออโต้นะครับของคุณชุติภาสวันลานะครับมาจากจังหวัดราชบุรีซึ่งวันนี้จะนำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งไม่ทราบว่าคุณชุติภาส มั่นใจหรือว่าเชื่อใจยังไงฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์ชุดนี้ว่าจะไม่ทำให้เครื่องยนต์ของคุณนั้นพังฮะ
คือโดยปกติแล้วผมก็ศึกษาเรื่อง LPG มานะครับ ที่ ติดพวกดีเซลร่วมอะไรเงี้ยผมก็ศึกษามาพอสมควรครับ
ครับ ครับ ศึกษามาจากไหนฮะ
คือผมดูในเว็บนะครับเว็บใน
ครับ
YouTube ใน ตามพันทิปต่างๆเงี้ยผมก็ดูมา แล้วก็รู้สึกว่าร้านใหญ่ยนต์เนี่ย
ครับ
ก่อนอื่นต้องดูว่าผม ญาติของผมเนี่ยไปติดที่ร้านนี้นะครับแล้ว
อ๋อมีญาติมาติดแล้ว
ใช่ผมมีญาติมาติดแล้วก็ลองขับแล้วลอง test แล้ว มันโอเคดีครับ
ครับ
มันไม่กระตุกไม่อะไรไม่เกิดอาการอะไร
เรียกว่าลองขับรถที่ติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้ว
ใช่ครับ
ครั้งนี้ก็เลยมีความเชื่อใจ
ครับก็เลย
นำรถมาติด
นำรถของตัวเองมาติด
ครับ วันนี้ก่อนการติดตั้งเราได้นำรถมาทดสอบเพื่อทราบผล ที่แน่นอนนะครับว่ารถคันนี้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสิ้นเปลืองน้ำมันดีเซลนั้น จะวิ่งได้กี่กิโลสำหรับน้ำมัน1ลิตรที่เราเตรียมมาในการทดสอบนะครับ การทดสอบแต่ละครั้งของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้น นอกเหนือจากการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทดสอบก่อนการติดตั้งนะครับเพื่อ ให้ได้ผลที่แน่นอนว่ารถแต่ละคันนั้นกินน้ำมันเท่าไหร่หลังจากติดตั้งเราจะกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับนี่เป็นการทดสอบตอนนี้เราวิ่งมากี่กิโลแล้วครับ
7.5 ครับ
7.5 กิโล หลังจากที่เราออกจากจุดสตาร์ทนะครับเราตั้ง เลขไมล์ที่00 กิโลเมตรน้ำมัน1ลิตรนะครับตามที่เราเคยทดสอบกันเสมอมา เมื่อสักครู่นี้ 7.5 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันก็เหลืออีกเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า รถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ น้ำมันใกล้หมดไปทุกทีแล้วนะครับ กี่กิโลแล้วครับ
8.2 ครับ
8.2 ก็น่าจะไม่เกิน9กิโลเมตรนะครับหรืออาจจะไม่ถึง เพราะว่าตอนนี้หมดแล้วนะครับน้ำมัน1ลิตรในขวดนั้นเตรียมมาหมดแล้ว กี่กิโลครับ
ตอนนี้ 8.7 ครับ
8.7
ครับ
อันนี้เป็นผลการทดสอบ ท่านผู้ชมครับ 8.8 กิโลเมตรนะครับสำหรับน้ำมัน1ลิตรรถ TOYOTA fortuner ที่เราทำการทดสอบกันในครั้งนี้ นี่เป็นการทดสอบที่ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าก่อนการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้น รถคันนี้กินน้ำมัน1ลิตรวิ่งได้กี่กิโลหลังจากนี้นะครับเราจะ ทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วเราจะกลับมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากลักษณะรูปร่างนะครับน่าจะเชื่อว่าคุณชุติภาสเนี่ยอายุไม่มากสักเท่าไหร่นะฮะก็อยากทราบนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เราจบการศึกษาอะไรฮะ
ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะครับอยู่ที่หัวหิน เรียนสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ปี2แล้วครับ
อ๋อ
กำลังจะขึ้นปี3ครับ
ในส่วนของความรู้ความรู้สึกเนี่ยอยากทราบว่า คุณชุติภาสเนี่ยเชื่อใจ ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งยังไง
คือจากที่ก้าวไปข้างต้นนะครับผมได้ลองขับรถของญาตินะฮะก็เป็นระยะทางก็ พอสมควรครับผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างจากรถธรรมดามาก
ครับ
แล้วก็มีความประหยัดสูง นะครับ
ครับ
จากที่ขับจากที่ทดลองเมื่อกี้ก็9โลลิตรอย่างเงี้ยประมาณถ้าเป็นรถของญาติซึ่งเป็น รถ D-Max นะครับ4ประตู เครื่องยนต์ 3,000 เหมือนกัน
ครับ
เขา วิ่งได้ไกลกว่าประหยัดกว่าแล้วก็ หลายๆอย่างมัน safe ขึ้นนะครับ ผมก็เลย ในเมื่อญาติก็ติด แล้วก็มีความมั่นใจในรถของญาติแล้ว เราก็เอารถเรามาติด
ครับ
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นผลว่าการประหยัดนั้นจริงแต่ว่าเรื่องของเครื่องยนต์ในระยะยาวเนี่ยเรารู้สึกยังไงฮะ
ผมรู้สึกว่าที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเขาไม่ได้เจาะเครื่องยนต์นะครับไม่ได้ทำการเจาะไม่ได้ทำเหมือน LPG อื่นๆนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยมั่นใจว่าถ้าสมมุติเรามองทางด้าน อนาคตเนี่ยถ้า เกิดผมว่าจะขายรถคันนี้ผมก็แค่ถอดออก
จบ
ใช่มันก็จบผมก็ขายได้
ครับ
มันมองถึงอนาคตมากกว่าผมก็เลยเลือกใช้ที่นี่
อ๋อครับ
ครับ
ครับนี่เป็นแนวคิดของหนุ่มวัยรุ่นที่กำลัง ศึกษาอยู่นะครับ ท่านผู้ชมสนใจ ต้องการจะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ร่วมที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่ง สามารถที่จะโทรศัพท์มาได้นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ หรือจะเดินทางมาเพื่อทำการติดตั้งใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้นนะครับ แล้วอีก3 วัน เราจะมาทดสอบกันนะฮะ
ครับผม
คิดว่าน่าจะได้สักเท่าไหร่หวังไว้เท่าไหร่
สัก30ต้นๆก็โอเคแล้วครับ
30ก็พอใจนะฮะฉะนั้น เจ้าของคาดหวังว่า30 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับรถคันนี้จะได้ปรารถนาเช่นนั้นแต่ว่าจะได้อย่างไรหรือไม่นะครับไว้คราวหน้านะครับหลังติดตั้งแล้วเราจะมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ลากันไปก่อนนะครับ